เมื่อคุณมาทำงานที่บริษัท และลูกค้าก็ทักคุณว่า วันนี้แต่งหน้าสวยจังเลย คุณรู้สึกเขินอายมากถึงมากที่สุด และคุณก็อยากจะตอบคำชมของเขาไปอย่างสุภาพ แต่คุณไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษพูดยังไง คุณจึงเปิด Magic Talk ขึ้นมา ประโยคตอบรับคำชมอย่างสุภาพและพอดี แหม คุณก็ทำให้ฉันเขินเลย ภาษาอังกฤษคือ I'm flattered ตรงนี้นะคะไม่ได้อ่านว่า flattered นะคะ อ่านว่า flattered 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 I'm flattered I'm flattered และคุณอยากจะพูดต่อว่า แต่ไงก็ขอบคุณนะคะที่พูดออกมาสุภาพมากเลยค่ะ But you're being so polite to say that. But you're being so polite polite อย่าลืม light ดังๆนะคะ to say that to say that. But you're being so polite to say that. But you're being so polite to say that. ทีนี้พูดรวมกันนะคะ พูดตามเลยค่ะ I'm flattered, but you're being so polite to say that. I'm flattered, but you're being so polite to say that. ตอบกลับได้เลยค่ะ
What a nice outfit. I like your makeup.
I'm flattered, but you're being so polite to say that. Thank you. ตอนนี้นอกจากการม้วนตัว คุณยังสามารถตอบกลับ คุณรู้สึก happy กับ skill การสื่อสารของตัวเองมากและมากขึ้นเรื่อยๆ เติมความมั่นใจในการสื่อสารอีก 100 สถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้แล้ว กับ Magic Talk Audio เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ Line @englishsmile สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ